สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว เอ่อ คุกกี้ของ
พีเรียล
Imperial ก็จะมีโคมไฟแถมมาด้วย อันนี้คือ
เอานี่ไงบอกเขาก่อนมีทั้งหมดกี่แบบ
มีทั้งหมดสี่แบบ
อืม
อ่ะมิลินเลือกอะไรมาคะวันนี้
เลือก เลือกอวกาศมา
อ่ะ
ลองเสียพาแว่ไป
ในกล่องจะ
ก็จะมีอันที่เป็นรูปอวกาศแล้วก็ เออฐาน แล้วก็คุกกี้ คุกกี้อร่อยมากเลยชิมมาแล้ว
หมด
ชิมมาแล้วด้วย
หมดหรือยัง
ยัง มีทั้งหมดสามสี
อืม
ก็คือในตัวมัน
อืม
อันแรก อันอันนี้ลายอันนี้อันที่สามนะ แต่ว่ามันมาอันแรก
สีไลท์สีขาว warm white แล้วก็สองสีผสมกันนะมั้งสวยไหม
อืมสวย
อ่าไหนเปลี่ยนสีสิ เป็นแบบยู
นี่อันนี้ผสมกันอันนี้แบบผสมกัน
เอส บี อืม
เอออันนี้ไม่ใช่
อ่าดูสี
อันนี้
นี้ผสมกัน
อ่าสองสี
อ๋อ
เนี่ย อันนี้สว่างสุด นี่
นี่สีขาวสวยไหมอันไหนสวยสุด
เออ อัน อันกลาง ไม่สิ อันสุดท้ายสวยสุด
อืมนี่เหมือนในกล่องเลยนะเนี่ย เหมือนกล่องเลย เขาจะโชว์กล่องให้
ไม่สิมัน มันต้องด้านนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้สิ
สลับพ่อก็เสียบใหม่
เออ
แค่นั้นเองแล้วพ่อก็หมุน เออก็หมุนนี่ไม่ได้อ่า
อืม อ่าได้ยัง นี่สวยละเอาไฟมันขยับอยู่ เอาเปลี่ยน
ไฟมันขยับคือ
เอาเปลี่ยนสีสิทีนี้ โอ้โห เหมือนไหม ก็เหมือนหน้ากล่องเหลือง
สว่าง
อืม
อืมสวยเลย
ไง อันนี้ใครอยากได้ไปที่ไหนคะ
ใครอยากได้ไปที่โลตัสอีกแล้ว
อืม
ใครยังไม่มีของขวัญปีใหม่ไปซื้อได้นะ
ที่ไหน
ที่โลตัส
โอ้โหดู
โอเค
โอเค
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ